อะไรวะน่ะ
ก็เป็นพวกเหล่าสัตว์ที่มาดูแลเด็กๆนะ
เอาล่ะ เด็กๆแบ่งเป็นสองแถวแล้วก็มารับคัมภีร์ที่อาจารย์มารีแล้วก็ฉันได้เลยนะ
ไม่ตาย
รับต่อแถว
สองแถว
นี้ก็ได้นะ
ได้เลยจ้ะ
เราต่อก็ได้นะไหน
เมื่อได้รับคัมภีร์แล้วยังไม่ต้องใช้นะ เพราะนักเรียนจะต้องใช้สมาธิมากๆจนกว่าจะ รายได้นะเข้าใจไหม
คาถาแรกในชีวิตโอ้ไหนนอนเถอะ
นอนไหม
เบล ใจเย็น นายอย่าเพิ่งง่วง ฮึบไว้ก่อนนะ
ไปนั่ง ล้อมกันที่เป็นวงกลมนะจ๊ะ
เข้าใจได้นะแต่ว่าเป็นเวลาของเด็กที่ต้องเข้านอนใช่ไหม
เธอก็เด็กเหมือนกันอย่าพูด
ใช่นะฉันก็เป็นเด็กแต่ว่าฉันยังไม่เข้านอน
เป็นเด็กเป็นเล็กควรจะเข้านอนนะ
นายเข้านอนเร็วเกินไปนะ สามทุ่มครึ่ง เองนะ
นี่ เบลได้ดูสิ
สวัสดีนะ
โอ้สวัสดีคุณหมา
เจ้าซี
สวัสดี
เจ้าซีเจ้าซี ขอโทษแทนเบอร์ท่าเพื่อนฉันด้วยนะที่เป่าลมปากใส่นาย
โอ้โหไอ้ตาย ไอ้บ้า
เจ้านี่มันเหม็นลมปากกินปากเบอร์ท่า
แต่จริงเธอไปเป่าลมใส่หน้าน้องหมาเลย แต่จริง
นึกว่านายจะตดซะแล้ว
กลมนะเด็ก
โอ้ยตายสิเฮ้ยใจเย็นใจเย็นนะอย่าทะเลาะกันนะอย่าทะเลาะกันนะ
ตายหมากัดกันเหรอ
เจอแล้วพี่หันมามองพอดีอ่ะตาย
เอ๊ะตายจริง
มันไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว
เขาอาจจะเล่นกันก็ได้นะ
ว่าใช่นะ
ปล่อยเรื่องของหมาไปเถอะนะ
เรื่องของน้องหมาน่ะ
เรื่องของน้องหมาน่ะ อย่าไปยุ่ง
คาถาอัญเชิญไม่มี มีแต่การทำพิธีกรรมเพื่ออัญเชิญอะไรสักอย่างออกมา
อ๋อ
โอ้ย
เรียบร้อยจ้ะ
แล้วเขาอัญเชิญอะไรออกมาครับ
ก็ขึ้นอยู่กับว่าเธอนั้นแบบว่าเอาอะไรมาแลก
724ค่ะ
อ๋อ การแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียม
อือฮึ
เรียบร้อยจ้ะ
กว่าเธอจะเรียนวิธีการก็รอเธอปี 4นู้นนะ
999
โอ้นานเลยนะฮะ
เลขสวยนะ
ขอบคุณ
ถ้าเธอไม่เป็นอะไรสักก่อนนะ ก็คงได้เรียน
ครับ
97525ครับ
เรียบร้อยจ้ะ
ครับ
469085ครับศาสตราจารย์ ขอบคุณครับศาสตราจารย์ ได้แล้วเว้ย อ๋อมุมนู้นเหรอ
จะไม่อยากพูดถึงโลเวลให้ตาย แต่มันก็อดคิดไม่ได้
นายขำอะไร
โลเวลอยู่ตรงนี้มันจะหลับหรือไม่
ฉันคิดว่าไม่เหลือนะ ภาพดาราศาสตร์เขาที่แล้วเขาป๊อกไปเลยนะ
โอ้โหดาราศาสตร์นี่น่าจะง่วงนะ
ใช่
หัวเราะอร่อยสุดๆไปให้ตายเถอะ
แน่นอน
เด็กๆ นักเรียนจะต้องใช้สมาธิให้มากนะ เพราะว่าการได้คาถาแต่ละครั้งเนี่ยพวกเธอจะต้องมีสติมีสมาธิและนึกถึงสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น เมื่อนึกถึงลูมอสเธอก็ต้องนึกถึงแสงไฟ ดังนั้นเธอจะต้องมีสติ ตั้งสมาธิเอาไว้นึกถึงแสงไฟที่อยู่ปลายไม้กายสิทธิ์ของเธอ ศาสตราจารย์สองท่านนั้นช่วยหยุดเล่นกันหน่อยได้ไหมคะพอดีว่ามันรบกวนสมาธิคนอื่น นี่แหละค่ะคือตัวอย่างการที่ไม่มีสติและสมาธิ ดังนั้นการจะได้คาถาแต่ละครั้งเธอเองก็ต้องมีสมาธิเอาไว้ด้วยนะคะ เมื่อเธอเริ่มได้ลูมอสแล้ว การที่จะหยุดใช้ลูมอสนั้นคือเธอต้องร่ายคำว่าน็อกซ์ออกมา ประมาณนั้น
ยังไงนะ
เอาล่ะตั้งสมาธิจ้ะเด็กๆ หยิบไม้แก้สิทธิ์ขึ้นมา สามารถยืนขึ้นได้ หยิบไม้แก้สิทธิ์ขึ้นมา แล้วเตรียมไล่ลูมอสนะคะ ลองทำดู
ไม่ใช่
คุณ
ใจเย็นๆ ใจเย็นๆนะใจเย็นๆนะที่กลัวหนูเอ้ย
ลูมอส
ลองทำดู
ลูมอส
ไม่ใช่ยังไงวะ
นี่มันแช่งที่ไหน
ดังฟังชัดลูมอส
ลูมอส
ลูมอส
นี่เจ้าหมาไล่ลูมอสสิเจ้าหมา
เอ๊ะหมาอะไรลูมอส
ไล่เป็นไหม
ลูมอส โอ้
ลูมอส
ได้ไงวะ สักครู่นะ ไม้กายสิทธิ์ไม่ฟ้องนายสินะ
เอาใหม่
น็อก
ลูมอส
ประเด็นคือตอนนี้ฉันน็อกแล้วมันไม่มา น็อก น็อกโว้ยน็อก โอ้
โอ้ที่แก ใกล้จะพูดภาษาฉันได้แล้วนะ
อะไรอะ
ลูมอสน่ะ
ลูมอส
ลูมอสอ่ะเจ้าสี
ลูออด เฮ้ย เมื่อกี้ฉันได้ยินใช่น้ำเลย ฮะ เสียงอะไรอ่ะ
ฉันขออยู่กับพวกนายแล้วกันนะ
ฉันกลัวนะ
ลูมอสไม่ติดด้วยซ้ำ
ใช่
ลูมอส
เพลงอะไรอ่ะ เสียงอะไรอ่ะ นี่ฉันไล่ลูมอสอยู่อ่ะ
ทุกคนอยู่ใกล้ๆกันเลยนะ
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ฉันไม่ติดด้วยซ้ำ
ลูมอส
นี่ทุกคนอย่าน็อกนะถ้าใครไล่ลูมอสแล้วอ่ะ
เอ๊ะ
แบบว่าพยายามไล่ลูมอสไว้อ่ะ ทิ้งไว้อ่ะ
อาจารย์หายไปไหนอ่ะ
กลัวมากเลยนะกลัวมากศาสตราจารย์ไปไหนหมดน่ะ
นั่นน่ะสิ
ลูมอส
ถามจริงเมื่อกี้ทำจากจีนไหมเนี่ย
ใจเย็นใจเย็น
แบบว่าเราควรจะแบบว่าหาที่หลังคาอะไร
เอ้ยอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
โอ๊ย
ลูมอส
ออกมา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  เอามา
เอ๊ะ
ออกมาก่อน
ทุกคนออกมา
อะไรอ่ะ ไอ้เจ้าตูเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
มารวมตัวกันอ่ะแบบว่า
เฮ้ยอะไรข้างหน้าน่ะ
กันไว้น่ะ
อะไรน่ะ
เสียงอะไรน่ะ
ฉันเห็นอะไรไม่รู้
ฉันได้ยินมาถ้าแบบว่า
เฮ้ยอะไรอ่ะ
โผล่มา
ทุกคนอยู่ด้วยกัน
น่ะ
อย่าไปที่อื่นนะ
ฉันไล่ไม่
ฉันเห็นอะไรไม่รู้อ่ะสายตาแบบว่า ใช่
อะไรไม่รู้คานอยู่ที่
อุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะ
ป้องเราด้วย
ได้แล้วอ่ะ
ก็เลยคาถาใส่ซีเราเรียนมาแล้วนี่ที่ทำให้เจ็บน่ะเผื่อเขาจะได้
เว้ยแสบตาต่อหน้าฉันเลย เฮ้ยนี่มันประสิทธิโชคปะเนี่ย สวัสดี เฮ้ย เฮ้ย ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวโดนกันเอง
นี่อยากได้บริวาซี่นะ
คุณกระต่าย
ไม่เอาอ่ะอย่าไล่นะน่ะมันจะโดนกันด้วยกันนะ
ทุกคนอย่าไล่มั่วซั่วนะอย่าไล่เวทมั่วซั่ว
เฮ้ยอะไรอ่ะ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วโอ๊ยโอ๊ยจะโดนอะไรไม่รู้ ใครต่อยฉัน
ฉันกลัว
เฮ้ยประสิทธิโชคปะเนี่ย ข้างหน้าแล้วนะโอ้ย เฮ้ยใครก็ไม่รู้ อีรู้แหละศาสตราจารย์แกล้งแหละดูก็รู้ เฮ้ยอารมณ์แทงตามันแทงตามัน โกรธเหรอเนี่ย โอ้ย เฮ้ยจะโถ่เอ้ย โอ้ยข้างหลังกันนะโอ้ย เฮ้ยเจ้าหมาช่วยด้วยเจ้าหมาเนี่ยต้องปกป้องฉันน่ะ เจ้าตูบช่วยฉันด้วยเจ้าตูบเจ้าตูบแต่ต้องช่วยฉันเข้าใจไหม เจ้ากระต่าย เย่
มายืนอยู่ตรงกลมตรงกลางกันเถอะ
มาอยู่ตรงกลางกันเลยทุกคน
มาอยู่ตรงกลาง
อะไรลูก
อะไรลูมอส
โอ้ยเอาลงมาแทงมันแทงมันเร็ววัดลงน้ำมันลงน้ำมัน เอาลงมาต่อมันเว้ย
ลูมอสสู้มัน
หันลูมอสออกหันไปไม้กายสิทธิ์ออก
หัน
หันไม้กายสิทธิ์ออกด้านนอกวงกลมวงกลมวงกลม
กลมกลมกลม
คนที่ลูมอสไม่ได้อยู่ข้างในดูคนที่ลูมอสไม่ได้อยู่ข้างในไอ้ควัน
ไอ้ควันอีกแล้ว
นิ่งไว้ นิ่งไว้
ระวังล้มระวังล้ม
นิ่งไว้
นิ่งไว้ก่อน
อย่าออกจากวง ทุกคนนิ่งไว้
ใครที่ไล่ไม่ได้
จะบ้า
น้องมัน ใครไม่มีลูมอสไปอยู่ตรงกลางเลย
ทุกคนเดี๋ยววิ่งทุกคนอย่ากลัว
ลูมอส
เรามีลูมอส
เรากลัวได้ไหม
เราส่งแมวไปไอ้แมวไปกัดมัน
แมวหรือหมาใช่ไหม ใช่เหมียวขวนหน้ามันน่ะ
เหมียวจัดการเลยเหมียวจัดการความหวังของหมู่บ้าน
เอ๊ะ
คุณหมาช่วยด้วยค่ะ
ทำไม
คุณหมาช่วยด้วย
เอ๊ะ
เอ๊ะกระต่าย
นี่อะไรอ่ะ เอ๊ะเมื่อกี้
กระต่ายควิดเลยค่ะกระต่ายจัดการเลยค่ะกระต่าย
เอ๊ะเมื่อกี้ฉันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
แม็กเห็นลูมอสใช่ไหมอ่ะ
เขาพูดอะไรนะ
กลัวเหรอ
ใจเย็น
นี่อะไรเนี่ย
หมาจะกัดไหมหมามันจะกัดไหม
ไม่รู้หรอกนะว่าคุณต้องการอะไร
เจ้าตูบช่วยฉันหน่อยอะแบบแทงตามันได้ไหมเอานี่
น้องหมามีไม้กายสิทธิ์หรือเปล่า
ใช่ไล่หน่อยอะ
ไม้กายสิทธิ์ให้น้องหมาเร็ว
ใช่นายต้องช่วยฉันนะเจ้าตูบ เออ เอ้ยข้างตรงกลางตรงกลาง
เดี๋ยวนี้นะใครไปตรงกลาง
เล่นอะไรวะเนี่ย ใจเย็นใจเย็นพวกนี้มันทำอะไรไม่ได้หรอก
ลูมอสใส่เลย ลุงมันได้ผลไหม
อย่าไหวไปแล้ว
หยุดวาริวาซี่ใครที่วาริวาซี่หยุดนะ
หยุดเดี๋ยวนี้เลย ระวังนะระวังระวังคาถาด้วย
เอ๊ะเอ๊ะใครเอ๊ะเอ๊ะโอ้
เดี๋ยว
โอ้ยมาอีกแล้วให้ตายโอ้ย
จะแตกจะแตก จะแตกจะแตก
ควันอะไรอ่ะ
ควันอะไร
ลูมอส เอ้ยระวัง ตรงกลางนั่นน่ะ ลูมอส
โอ้ย
อย่าทำอะไรพวกเขานะ
ตรงกลางอ่ะโอ้โหมาอีกแล้วเฮ้ยเดี๋ยวแผ่บุญกุศลไปให้อ่ะถ้าขนาดนี้ ไม่ตายดิ
ลงกลางเป็นวงกลมเหมือนเดิม คนที่ลุงหมอนไม่ได้อยู่ตรงกลาง
นี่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 ออกมาเข้ามาก่อน เข้ามาก่อนอย่าเพิ่งไปคุยกับมัน
คนที่ลุงมอสได้ ตั้งแถววงกลม แล้วก็ตรงกลางของคนที่ลุงมอสได้ด้วย สักคนสองคนน่ะ
เอ๊ะทำไมฉันเห็นมากกว่า2ตัว ใช่ไหม
ลุงมอส
เดินอยู่ลุงมอส
ใช่มากกว่า2ตัว
นี่มันควันอะไร
เอ้ย
ควันอะไรก็ไม่รู้อ่ะ โอ้โหตรงนี้อีกแล้วอ่ะ
ไม่ได้นะ
แต่ฉันว่าเราอาจจะตกลงมาได้นะคะ
ใช่
เราต้องอยู่ตรงนี้นะ
คนที่อยู่ข้างในเขียนจดหมายไปหาพี่เฟกใครก็ได้ บ้านของพวกเธอ
นั่นนะสิใครมีรุ่นพี่ติดต่อได้บ้าง
เดี๋ยวศาสตราจารย์คงมามั้งอ่ะโอ้โหข้างหน้าฉันเลยอ่ะโอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยอะไรนี่
นิ่งไว้ นิ่งไว้
โอ้ยโอ้โห เฮ้ยโอ้โหแสบหูโอ้ย โอ้ยแสบหู ไอ้ตายเหอะ
นิ่งไว้นิ่งไว้
จะเล่นมุกนี้อีกแล้ว
อาจารย์ตัวเองท่านผู้เจริญซึ่งมากไป
ศาสตราจารย์ไปไหนแล้วน่ะ
ศาสตราจารย์ค่ะศาสตราจารย์ค่ะ ศาสตราจารย์ศาสตราจารย์
อาจารย์
อีฟเธอมีเลขจดหมายรุ่นพี่คริสต์มาส
เออข้างหลังอ่ะ เอ๊เจ้าเหมียวช่วยหน่อยอ่ะ ขนหน้าทีนึง ช่วยด้วย โอ้ยไม่ใช่ ฉันบอกให้ขนหน้าผีไม่ใช่ฉัน เฮ้ย
จริงๆใช้นกฮูกไม่ได้
อดทนไว้อดทนไว้ทุกคน
อดทนไว้จนกว่า
จะเช้าหรือศาสตราจารย์จะมาช่วย
โอ้โหนี่ตีหนึ่งกว่า
จนกว่าจะเช้า
ตาย นี่ตายเพลงอะไรเนี่ยตายโอ้ย
ฉันเหนื่อย
ศาสตราจารย์ใช่ไหมคะ
ทำอะไรกัน
อะไรขึ้น
เป็นอะไรกันหรือเปล่าเด็ก
โอ้ยไอ้ตาย
ศาสตราจารย์ตัวจริงใช่ไหมคะนั่น
ตัวจริงสิ
ตัวจริงเอาเด็กๆน็อกได้แล้วจ้ะน็อกได้แล้ว
นกวัว นก
คุณมารี